สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมการทำบ้านนะครับสำหรับคนพิการนะครับ ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการนะครับ รายของพี่บุญช่วยชินวงศ์นะครับ เป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าเป็นโปลิโอนะครับ นะครับ บ้านหลังนี้ก็ของงบมาจากศูนย์บริการคนพิการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเงินจำนวน สี่หมื่น บาทนะครับ ก็ดำเนินการมา น่าจะประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วนะครับ นี่พามาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้งานก็คงจะคืบหน้าไปประมาณ น่าจะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ทีมงานช่างก็มาช่วยกัน นะครับ ค่อนข้างจะ เปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแทบจะทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับ หมอธรรมประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นเป็น เป็นอาจารย์ผมเองครับนี่ เดี๋ยวพูดคุยนะครับ ว่าการทำบ้านเป็นยังไงบ้าง นะครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคุณอาจารย์บุญถิ่นเทียมทันนะครับ ท่านเป็นหมอธรรม แล้วก็อยู่บ้านใกล้ๆกัน
มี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 อะไรมีอะไรจะ สอบถามมีอะไรจะ ปรึกษาก็
การทำบ้านของพี่บุญช่วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์
เออการทำบ้านก็ อ่าไปได้ เกือบครึ่งแล้ว ก็ ราบรื่นดีนะครับ
เกือบครึ่งเหรอครับ ผมว่ามันเกินครึ่งไปแล้วนะเนี่ย
อ่าคำว่าเกือบครึ่งมันก็คงจะไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
อ่า เราเรา เราประเมินเอา
ประเมินเอานะครับ
เออเกือบครึ่งกับกับครึ่งมันก็
สูสีกันแล้วนะครับเนาะเออสูสีกัน
สูสี ครับ ครับ
ทีมงานช่างเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มี อะไรนะ
ทีมงานช่างครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อทีมทีมงานนี้ก็แม่ขยันดี
ครับ
ครับช่วยกันอย่าง อ่าดีเลย ช่วยกันทำทุกวันทุกวัน
ครับ
มีรองนายกแล้วก็เลขาคนเก่าก็มาช่วย
ครับ ครับ
นะครับ
ทีมงานเก่าทีมงานใหม่มามา
มาทีมงานเก่าทีมงานใหม่มาครับร่วมกันช่วยกันทำ
มาหมดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ในทีมงานก็ช่วยกัน
ครับ
อ่า
อืม
ช่วยกันหลายคน แล้วไอ้ อีก <coughs> ช่างคนหนึ่งวัวออกลูก
อ๋อวัว
โอ้วัวลูกออก
วัวลูกออก
ครับ
นึกว่าออกลูกบ่แม่นตัว
เออครับวัวลูกออกครับ
ลูกออกลูกออก
เออ
อืม เป็นตาได้กินน้องงัวบ่ครับนี่
โอ้ยสงสัยสงสัยกินหมดแล้ว
อ๋อ
สงสัยไม่ได้กินแล้ว
โอ้ยเนาะ อืม ของ มันน้อยเนาะ
ครับผม
เออของแซ่บนำ
ของแก่
แซ่บคือน้องเมียบ่
ครับโอ้ยกัน แต่ว่ามันบ่ทอน้องเมียดอก
เอ้ยเนาะอันนี้เห็นแต่เขาว่าหรอกครับ
ครับ
เออ
เขาว่าอยากน้องงัวมาผู้นี้ว่าว่าอยากน้องขั้วน้องเมียนะก็ว่า
ครับ อ่าอ่า
อืม
มีน้องเมีย
อืม บ่ได้กินแล้ว
<laughs> ครับนี่บรรยากาศการทำบ้านของพี่บุญช่วยนะครับทีมงานช่างของเรา อารมณ์ดีครับบรรยากาศดีนะครับช่วยกันดีนะครับนี่คือเสน่ห์ลูกทุ่งนะครับ ของ
ราบรื่นทุกอย่างครับ
ราบรื่นดีนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถามทีมงานท่านรองก่อน ท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับผมว่าไงนะ
อ่าตอนนี้การดำเนินงานทำการทำบ้านเนี่ย คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
โอ้น่าจะไปจากแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้แปดสิบแล้วเหรอครับ ท่านอาจารย์ผมบอกว่าเพิ่งประมาณเกือบครึ่งนั่นเองนี่
วันนี้เราแกไม่ได้มาแกเลยว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันนี้จริงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ วันนี้เป็นการทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็ตั้ง วงกบครับ
ตั้งวงกบ
นางวงวงกบตีเซน
ตั้งแต่ไม้เซียน
นี่ครับ
ได้แอมแล้ว
ไม้ฝาไม้ระแนงอยู่แล้ว
คาดว่าพรุ่งนี้คงจะได้ตีผนังนะครับเนาะ
รอรอวงกบอีกครับสอง
รอวงกบอีก
รอตีวงกบสอง
อีกอีกบานหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
ครับชุดหนึ่งสองชุดครับชุดหนึ่งทีนี้ก็
ครับ อ๋อ
รอนกกบบานหน้าต่าง
ตีผนังนี่กะว่าประมาณกี่วันครับท่านรอง
โอ้วันเดียวก็เกือบเสร็จแล้วครับนี่
วันถ้าทีมงานมาครบนี้น่าจะวันเดียวเสร็จ
ครับครับวันเดียว เดี๋ยวจะระดมมาตั้งหมดทุกช่างแหละวัน
ครับ เป็น ทีมงานช่างลงชุดใหญ่เลยเนาะ ครับโอ้โห
มาหลายๆคนก็เสร็จวันเดียวไปเลย
ดูครับ สภาพบ้านนะครับ อ๋อ อันนี้ เอ็ม ร้อยครับ ใจเกินร้อยก็มีแต่ เอ็ม ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
เป็นว่าฟ้าเปิดน้ำมัน
อ๋อฟ้าเปิดต้องรอเย็นกว่านี้ นะครับ นี่ อันนี้กองเชียร์ครับนี่ กองเชียร์ครับขอโป้นะครับโอ้โห แฟนคลับครับ อันนี้เจ้าของบ้านครับนี่ อันนี้คุณยายแก้ว
ดาวเด้อ อายนะผู้
เทียมทันนะครับนี่
ทายจังได
กองกองกองเชียร์อันนี้เจ้าของบ้านนี่ สวัสดีครับ บ้านใกล้เสร็จแล้วเนาะพี่
จ้า
อืม เป็นจังไดนะครับมีความรู้สึกจังไดนะครับบ้านใกล้เสร็จแล้วนี่
ก็ดีใจหลายค่ะ โอ้ยจังสิสบายยังถามเว้าซุมื้อเนาะ
บอกสู้มือเลย
มาถามซุมื้อก็ยังบ่มีคนสิเว้าหยังเนาะ
<laughs> เออ เออดีใจสู้มือ
จ้าก็ดีใจซุมื้อซุมื้อนี่ล่ะค่ะ
เออโอ้นี่ครับ
แล้วแล้ว
เออ
ถ้าถ้าเสร็จถ้าเสร็จจะดีใจกว่านี้อีก
อ่าดีใจ
เจ๊ก็สิดีใจกว่านี้อยู่ ก็ดีใจทุกมื้อล่ะค่ะ
เออ
เห็นพี่น้องมาซอยทุกมื้อทุกมื้อก็ดีใจ
ครับ อันนี้คุณพ่อบุญสวนนะครับ เป็นพี่ชายของ อ่าพี่บุญช่วยนะครับ เป็นช่างใหญ่นะครับ ช่างประจำ
อันกัดจะไปเด็ดมัน
นะครับ ก็สำหรับการรายงานความคืบหน้าในการ ทำบ้านคนพิการก็คงจะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ อัปเดตนะครับ การทำบ้าน ให้ท่านได้รับชมอย่าง เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ